หยุดกดดันแรงงานต่างด้าว เสียงวิงวอนจากพัทยา ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา พัทยา เมืองท่องเที่ยวสำคัญของไทย กำลังเผชิญกับประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงทั้งในพื้นที่และบนโลกออนไลน์ค่ะ เรื่องราวนี้เกี่ยวข้องกับแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาจำนวนหนึ่ง ที่ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม หลังมีข่าวว่าพวกเขาถูกกดดันให้กลับประเทศ ผ่านวิธีการข่มขู่ทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่นการยึดบ้าน หรือถอนสัญชาติ จนทำให้แรงงานเหล่านี้รู้สึกหวาดกลัว และไม่มั่นคงในชีวิต แรงงานกัมพูชาในพัทยาส่วนใหญ่ทำงานในธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร สถานบันเทิง และโครงการก่อสร้าง ซึ่งเป็นภาคส่วนสำคัญของเศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยว พวกเขาเล่าว่าเหตุผลที่ไม่อยากกลับบ้านนั้นง่ายมากค่ะ เพราะกลับไปก็ไม่มีงานทำ รายได้ไม่เพียงพอ และบางคนยังมีภาระหนี้สินที่ต้องชำระ รวมถึงครอบครัวที่ต้องดูแล การกลับประเทศจึงไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยหรือยั่งยืน มีแรงงานหญิงคนหนึ่งเล่าว่า อยู่ที่นี่ถึงแม้จะทำงานหนัก แต่ก็ยังมีเงินส่งกลับบ้านเลี้ยงพ่อแม่ค่ะ ถ้ากลับไปก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง คำพูดนี้สะท้อนความจริงว่าหลายคนมาไทยเพราะความจำเป็น ไม่ใช่ความอยากลองเสี่ยงโชค การทำงานในไทยแม้เหน็ดเหนื่อย แต่ก็ยังดีกว่ากลับไปอยู่ในสภาพไร้งานและไร้รายได้ ข่าวการกดดันแรงงานครั้งนี้สร้างความตึงเครียดไม่น้อย บางคนกังวลถึงขั้นไม่กล้าออกจากที่พัก เพราะกลัวตรวจเอกสารหรือจับกุม แม้กระทรวงแรงงานไทยจะออกมายืนยันว่าไม่มีนโยบายบังคับแรงงานต่างด้าวให้กลับประเทศ และยังคงดูแลสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายไทย แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยของแรงงานก็ยังไม่หายไปค่ะ แรงงานกัมพูชาหลายคนเรียกร้องให้รัฐบาลทั้งสองประเทศ คือไทยและกัมพูชา ร่วมมือกันเจรจาหาทางออก โดยให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของแรงงาน มากกว่าประเด็นทางการเมือง พวกเขาอยากได้เอกสารทำงานที่ถูกต้อง และมั่นใจได้ว่าจะไม่ถูกผลักดันกลับประเทศโดยไม่สมัครใจ ถ้ามองในมิติทางเศรษฐกิจ การสูญเสียแรงงานต่างด้าวในพัทยาจำนวนมาก อาจทำให้เกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ค่ะ ธุรกิจหลายประเภทอาจประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานทันที ส่งผลให้การบริการล่าช้า ต้นทุนสูงขึ้น และบางกิจการอาจถึงขั้นหยุดดำเนินการชั่วคราว ภาพลักษณ์ของพัทยาในฐานะแหล่งท่องเที่ยวระดับนานาชาติ ก็อาจได้รับผลกระทบตามมา ในแง่มนุษยธรรม เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าการปฏิบัติต่อแรงงานต่างด้าวอย่างเป็นธรรม และเคารพสิทธิมนุษยชน เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ แรงงานเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นฟันเฟืองสำคัญในระบบเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นคนที่มีความฝันและความรับผิดชอบ การหาทางออกที่สมดุลระหว่างความมั่นคงของประเทศ กับสิทธิในการทำงานอย่างถูกกฎหมายของแรงงาน จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน และปัญหาการกดดันแรงงานต่างด้าว ก็จะค่อยๆคลี่คลายลงค่ะ ท้ายที่สุด ดิฉันคิดว่าปัญหานี้ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องของคนมากกว่าเรื่องของแรงงาน เพราะเบื้องหลังตัวเลขแรงงานต่างด้าวคือชีวิตจริง ของคนที่มีความฝันและความรับผิดชอบ การหาทางออกที่สมดุลระหว่างความมั่นคงของประเทศ กับสิทธิในการทำงานอย่างถูกกฎหมายของแรงงาน จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน และปัญหาการกดดันแรงงานต่างด้าวก็จะค่อยๆคลี่คลายลงค่ะ